0
0-0ครับ
แต้ม0-0ครับแปรล่างครับฟรีครับฝั่งทางใกล้ท่านผู้ชมครับเจ้าเน็กชุมแพครับนี่ครับโอ้ยครับ ผายมือปาดหมอลำโยนล้นแล้วครับจากจับหนึ่งยกสอง
ใคร
เต็มรอบโอ้ยเตะออกครับ
ลูกออก
เต็ม
โอ้ยเต็มรอบลูกแรกเตะออกเลยครับ
พร้อม 0-0
แต้ม0-0ครับเจ้าเน็กเสิร์ฟ
แต้ม 0-0ครับ เน็กเสิร์ฟดีครับโอ้ยจากหลุดออก
เน็กชุมแพได้แต้ม
เจ้าเน็กชุมแพ
นอกสนามนะครับ
ต่อ0
1-0ครับโอ้ยเสิร์ฟ ดี
ลูกออกแล้วถูกต้องแล้ว
ลูกออก
ถูกแล้วออกแล้วถูกต้องแล้ว
ต่อหนึ่งครับ เติมมาครับเน็กจับหนึ่งยกสองชูไปเน็กปาดโอ้โหครับโอ้โหครับลิงลมแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
สมกับน้ำแต่ภาษาคนรู้เรื่องนะ
1-0
ผมไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะฮะ
ปาครับจากจับอุ้ยลั่นหน่อยลกมาจากตีหัว
อาศัยความสูง
เปลี่ยน 1 เท่า
แต้ม1-1นะครับ มาครับจากเสิร์ฟดี
ลูกดี
ดี
จากประคำ
โอ้เดือดแล้วคุณฮะข้างสนามเดือดแล้วฮะ
จากเสิร์ฟไล่ซ้ายเน็กจับอยู่ลากมาเขียวหยอด
เน็กจับซ้ายลากมา โอ้
เปลี่ยนส่ง
ยกินกล่องแก้วครับ
1-0
1-0ครับเน็กเสิร์ฟปั่นขวาจากจับหนึ่งยกสองมาเขียวเอ้ยติดเกี่ยว
เอ้ายังอยู่ยังเน็กลากมา
มาครับ มายกขึ้นฟ้าโอ้แกปปี้บังโอ้ยแต้ม 2-2 ครับ
เน็กชุมแพได้แต้ม
เบอร์
2 เท่า
แต้ม2-2ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่เจ้าเน็กครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
เต็มแน่นอนครับมาไกลครับ
นักกีฬาพร้อม
เพราะ FC เยอะเหลือเกินครับ
2 เท่า
ครับสนาม
แต้ม2-2ครับ
ควบคุม
โอ้ยครับกระโดดไปกระโดดมาเป็นเห็บเลยครับราคาครับไปครับเน็กเตะโอ้ยไม่ข้ามครับ
ขามได้แต้ม
ไปได้นะฮะฝ่ายจุนเนอร์
จากเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายเน็กเจอเฮ้ยไกลครับยกมาต้องข้ามไปก่อนครับเน็กตีหัวไม่ข้ามครับโอ้โห
จับประคามได้
4-2 ครับนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ
4-2
เจ้าจากบะขามก็ได้คู่บัดดี้ครับเจ้าต้ามาเป็นพี่เลี้ยงครับเสิร์ฟได้ซ้ายเน็กอีกแล้วครับโอ้โหเน็กเปิดมายกมาหน้านี้ต้องแก้ตีหัวโอ้ยติดเกี่ยวจากยกมาจากปาดโอ้ยครับแต้มไปไหลแล้วครับแต้ม 5-2แล้วครับไหลแล้วครับ
จับประคามได้แต้ม
โอ้ย
5-2
แต้ม5-2ครับ
2นะฮะ
โอ้โหครับ
โอ้จาก
ไปครับเสิร์ฟ
ลูกออก
แต่ก็ออกนะครับออก2 ศอกมดแดงครับลูกนี้ครับที่วางยังไม่ลงนะครับ เน็กเซอร์ปั่นขวาเฮ้ยจากเปิดเขายังอยู่เสยนะครับมาครับกระทืบโอ้โหครับ
เปลี่ยนส่ง
เน็กดักผิดนะครับเน็กดักทางผิดนะครับ
โอ้โห
5-2
5-2ครับ
ต่อ2ครับ
จากได้5แต้มนะครับเน็กได้2แต้มเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายมาอีกเน็กจับ1ยก2เน็กเคลียร์เขียวโอ้โหครับจากดักทางถูกนะครับแต่ไม่มินครับตอนนี้พี่หมอหาทางออกจากป่าช้าไม่ได้
เปลี่ยนส่ง นักกีฬาพร้อม 2-5
2-5ครับ
พี่หมอต้องออกทางไหนครับ
ซ้าย จากล่างเอา
โอ้ยครับติดเกี่ยวเน็กครับ
เน็กจับอยู่
เน็กจับอยู่มาแจยอดโอ้ยครับ
เน็กชุมแพได้แต้ม
ตกดังปุ๊บนะครับ
เอาแล้วครับ
3-5
เน็กเสิร์ฟจากไหนเน็กเสิร์ฟไล่ซ้ายอุ้ยเสิร์ฟดีครับมาครับยังอยู่ครับจากมาจะมาเฮ้ยยอดติดเกี่ยวเน็กยกมาเฮ้ยล้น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 โอ้ยไม่ถึงโอ้ยจากล้นล้นล้นเฮ้ยเน็กยังได้เฮ้ยเน็กเน็กเน็กเฮ้ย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 เตะ3 เมตรโอ้ยเฮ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 ้ย สู้ทุกช็อตนะครับสู้ทุกช็อตครับโอ้โหครับ สู้ยังเจ้าจักรครับจะเสิร์ฟแจกไหนครับ
5-3
โซจากจะทำยังไงครับ
ไปยืนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยมเสิร์ฟครับไล่มาเข้าหัวเน็กครับ
เอาเล็กมาแล้ว เข้าหัว
เน็กบ้านแหลมยกมาเขี่ยเกี่ยวโอ้โหครับ
เปลี่ยนส่ง
แต้มครับจากมะขามได้5แต้มครับ
ล้มลูก แทนครับ
3-5
3-5ครับเสิร์ฟไหนครับเน็กเสิร์ฟปั่นโค้งๆเข้าหัวจากเฮ้ยจากเปิดหลุดหลังเฮ้ยจากลากมาวิ่งตามมาเขียวเฮ้ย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 โอ้ยลั่นข้ามไปเดี๋ยวมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เฮ้ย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 โอ้ย
9
โอ้ย น้ำแล้วครับพี่เลี้ยงต้องให้น้ำแล้วครับ
เข้าหัวพี่เน็กแบบนี้พี่เน็กสู้ยากครับ
โอ้โหครับ
สุดยอดครับของแท้ครับนี่นะครับคือเมืองเล่าเนี่ยไปขายของ
โอ้ยครับเน็กชุมแพ้มาออก 10% ครับ
โอ้ยเน็กชุมแพไม่ได้มา
เน็
นักกีฬา
ขายของ
กชุมแพ้มาเขาก็ออก
พร้อม
จะสู้ทุกดอกครับ
10% นะครับ
อยากเห็นตั้มผู้ออกรายการครับ
5-3
ตะกร้อสู้ชีวิต
แอดที่แท้ครับพี่
ยังไงก็ฝากแฟนตะกร้อชาววังนะครับติดตามเพจตะกร้อมันๆของแอดมินน้องเก่งด้วยนะครับ
เฮ้ย
โอ้โหตีหัวดีครับลูกนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้สี่ครับ
ต่อ5
3-5ครับโอ้สุดครับ
แต้ม 3-5ครับ
แต่ก็ไม่ซ้อมเตะอย่างเดียวกันโอ้้ย
โอ ยครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับเจ้าเน็กครับ
เปลี่ยนส่ง
แรงเสิร์ฟก็เหลือน้อยแล้วครับ
สามเพิ่มโอ้ยเสือ
โอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันครับ
เปลี่ยนส่ง
เอานั่งครับตรงนี้
จากไหนครับ
ขาคือสีบ่มีแห้งครับเมียนครับ
3-5
3-5ครับเน็กเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายออกครับ
โอ้ลูกออกครับ
ลูกออก
โอ้โหนิดเดียวทุ่ม 4 ทุ่มขอนแก่นมีฝนแน่นอนครับแอดมินพยากรณ์อากาศได้ค่อนข้างแม่นครับ จำให้ชัดๆครับ
5-3
5-3ครับก็สู่เกมครับ จากเซิร์ฟอุ้ยแม็กมีเป๋พี่เป๋ โอ้ยังอยู่โอ้โหยังอยู่
โอ้ยยังแก้ข้ามไปได้นะครับมาครับเกี่ยวโอ้โหเรียบร้อย
ไอ้โอ
จา
้
ครับ
กบักขามได้แต้ม
ยเจ้าจักเกือบไปแล้วครับ ผม มันตามอารมณ์ครับ
6-3
6-3 ครับ
6-3 ครับ
แฟนคลับเน็กชุมแพแฟนคลับเจ้าจักรมะขามครับกดหัวใจรัว
โอ
ตามเชียร์กันได้ว่างั้นเถ้
ยครับ
ลูก
อะ
มาครับเน็กบ้านแหลมครับ
ดี 3-6
โอ้ชก
3-6ครับ
3-6ครับนิ่งตลอดว่างั้น
เสิร์ฟไหนครับมาครับจากจับซ้ายเปิดขวาจากกระทืบโอ
ไม่มีการเตะครับ เอ้ายังอยู่โอ้โ
้ยครับไม่อยู่นะครับ
เสีย
หน้องจักรมาเนี่ย6-3ครับ
6-3ครับ
ยังดูสนุกครับคู่นี้
เสิร์ฟมาไล่เส้นซ้ายเน็กเปิดชักหน่อยยกมาวิ่งตามเตะโอ้โหสู้ชีวิตเหลือเกินครับ
จากบักขามได้แต้มในเปลี่ยนแดนไหม
โอ้ยสุดครับตรงนี้ คู่เอก ใครเตะคู่เอกจบไปเมื่อสักครู่นี้ครับจริงๆนะเป็นกำลังใจให้กันได้ครับคู่นี้
แต้ม7-3
แต้มกันห้องหา 7-3 ครับ
7-3ครับ
คู่นี้ไปกับ 20K นะครับเตะกันจริงๆนะไม่ได้เตะเล่นๆนะครับ
โอ้โหครับหลุดอีกครับ
จากบักขามได้แต้ม
คาราจันเนครับ
ต่อ3
8-3 ครับ
8-3ครับเน็กบ้านแหลม จากเสิร์ฟมาครับเข้าขวาเน็กบ้านแหลมยกไปเน็กบ้านแหลมโอ้โหยังล็อกอยู่ครับ
จากเสิร์ฟ ขวาสุด สู้ดีครับ
เปลี่ยนส่ง ต่อ 8
ต้องมีลูก
3-8ครับน้องชายครับไปครับเน็กเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายจากตักหนึ่งชักหน่อยยกมาสลับขาไม่ข้ามผม 4-8ครับ
เล็กชุมแพได้แต้ม
มาครับ
4-8
4-8ครับ
เน็กสู้ได้ครับ แอดมินเอก
มาครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้นนะแต้มนะเน็กนะแต้มนะเน็กนะยกมาเตะนะเน็กนะโอ้
เอาลูกหนึ่งสอง
เล็กชุมแพได้แต้ม
ยมาครับ มาครับมาครับ
ก่อนตอนนี้ครับมาแล้วครับ ไอ้หนุ่มแปะเป็นครับแจ้งมา
5-8
5-8ครับ
5-8เครื่องติดแล้วครับ
โอ้
ลูกดี
6-8ครับมาครับโอ้โหนี้จะมีน้ำตาล
6-8
6-8ครับขออีกลูกหนึ่งว่างั้น
ไหมครับ น้ำตาลไหมก็ยังครับ
ลูกของเจ้าจักร
โอ้โหครับจาก
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ยืนเขียวสบายเลยครับ
เจ้าจักรมีลูกนำครับสวัสดีครับพี่โอ
จะมีน้ำตาลไหม
8-6
สวัสดีพี่ธีรศักดิ์นะฮะ อันนี้จับหนึ่งลากไปกระโดด
เด็กตีหัวออก
ลูกออก
โอ้
9-6
มัน
9-6ครับ
พริกมันเผ็ดน้ำตาลมันหวานครับโอเคครับหมอปลาครับปลาครับจับอยู่เน็กปาดโอ้โห
เน็กจับหนึ่งเน็กลากมา โอ้ย
ครับ
เปลี่ยนส่ง
มาครับ6-9ไม่
ต่อ9
6-9 ครับ
6-9 ครับจะนิกเป็นรองครับแต่ก็ยังมีหัวใจสู้ครับ
เอาครับเชียร์แต้มเป็นรองนะครับไม่ได้
โอ้ลูกนี้จับเป็นนะ
ดูตะกร้อสนุกสูสีนะครับ ว้าวติดเกี่ยวโอ้ยครับ
โอ้ย
อา
เปลี่ยน9-6
9-6 ครับ
6 ครับเราจักเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีมากออก
ลูกออกกีฬาพร้อม
ศีรษะล้นบักจักลงซ้อมครับ
6-9
6-9ครับ
6-9ครับ
โอ
ลูก้ดี
ยมาครับ7-9ครับโอ้เน็กบ้านแหลมเน็กชุมแพครับ
ออกนิดนึงนะเมื่อกี้เนาะ
โอ้ยครับ
ออกนิดนึง
มาครับ7-9ครับ
ออกแค่เจ็ดออก ลูกที่ออกชัดเจนครับเบื้องกล้องอยู่
โอ้โหครับ
ออก มีเวทเล็กป่ะครับโอ้ยบ่มีแหละครับ
7-9 ครับ
กีฬาพร้อม7-9
7-9
เฮ้ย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 มาครับเฮ้ยยกมาจากอยู่ไหนจากโอ้ย8-9ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เล็กชุมแพได้แต้ม นักกีฬาพร้อม8-9
โอ้ยครับมาครับเสิร์ฟตัดยอดด้านขวาเฮ้ยเฮ้ยจากลั่นจากลั่นเตะไกลแล้วครับ4
8-9ครับสูสี
เมตรมาครับเลยยังจับอยู่แต่ไม่แต้มแต่ไม่แต้มยกมือแต่เด็กเฮ้ยรถโอ้ยจากอยู่จากเตะโอ้ยครับน่าเสียดายครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้ยครับ โอ้ครับไปแล้วมันล้นข้ามนะครับ
กีฬาพร้อม
ไม่งั้นนี่แต้มเท่าดิโอ้โหครับขานอกนี่กระโดดเป็นหมัดอีกครั้งแล้วครับ
9-8
9-8ครับ
8สูสีมากครับตรงนี้
จากเสิร์ฟมาเข้าซ้ายเนี่ยเคยลั่นโอ้ยครับ
จากบักขามได้แต้ม
วันนี้ครับลูก้
โอ ยครับ
10-8
10-8ครับ
10-8ครับ
จากโดนแล้ว
จากเสิร์ฟมาเข้าซ้ายเน็กจับอยู่ชงมาสวยนะครับเกี่ยวโอ้โหครับ
เจ้า
ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ
เปลี่ยนส่ง แต้ม8-10
8-10ครับ
เน็กเสิร์ฟโอ้ย้ไม่ข้ามครับ
โอ เจ้าเน็กต้องละเอียดลูกเสิร์ฟเลยครับ
เปลี่ยน 10-8
ตอนนี้เจ้าเก่งบะขามนะครับ
เสิร์ฟมาครับเน็กจับดึงวิ่งไล่ชงโอ้ยวิ่งถอยหลังมาเตะ
โอ้โห
ลูกดี
ออกโอ้ยดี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 เฉยครับแอดมินบอล
ป๋าบาคาไปไหม
ต่อ10
8-10ครับ
8-10ครับ โอ้โหเกมเสิร์ฟเจ้าเน็ก
โอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามอยู่แล้วครับตัวนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง
ไอ้บอลต้องข้ามด่านแล้วครับ
ตรงนี้เป็นเรื่อง น้อยเดียว
สวัสดีขี่เครื่องบินนะครับ สวัสดี น้องโดโด้นะครับ
ต่อ8ครับจากเสิร์ฟปั่นโค้งๆเข้าเท้าเน็กครับเน็กจับมาลากเตะเรียบร้อยครับ
โอ้โหนี่ครับ
มาครับล็อกอยู่นะครับ8-10ไม่
เปลี่ยนส่ง
สวัสดีครับน้องฟูครับสวัสดีครับแอดมิน
ไกลนะครับ ครับน้องชายครับไปครับเจ้าเน็กครับ
8-10
8-10 ครับ
8-10 ครับคู่นี้สูสี
เน็กชุมแพแจกไหนเสิร์ฟยอดไม่ข้ามอีกแล้วครับโอ้ยครับ
โอ้ ลูกเสิร์ฟของเจ้าเน็กไม่มา
เปลี่ยนส่ง 10-8
10-8 ครับ
10-8ครับจากบะขามเสิร์ฟได้เส้นซ้ายโอ้
ลูก
ย
จากบาขามได้แต้ม
เสิร์ฟครับ
พลิกเน็ตลงเหลือจะเชื่อครับ
โอ้โหลูกเสิร์ฟเจ้าจักรลูกนี้ครับโอ้โห
พลิกเน็ตลงเหลือจะเชื่อครับลูกนี้ครับโอ้โหฉีกหนีไปที่ 11จากบะขามเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายแน็กลั่น
พลิกเน็ตลงแบบ โอ้เหมือนกดสวัสดีเจ้าบอลน้อยด้วยนะครับ โอ้เสิร์ฟเจ้า
ยังอยู่ยังทันปาดเขียวโอ้ยครับมาครับยังล็อกอยู่นะครับ
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
8-11นะครับ2แต้มทัน3แต้มเกม
8-11
เสิร์ฟไม่ข้าม3ลูกแล้วครับมาครับเสิร์ฟไล่เสิร์ฟดีครับมาครับจากลั่นยกมาสลับขาเหยียบไม่ข้ามแล้วครับมาครับ9-11ครับ
เน็กชุมแพนักกีฬาพร้อม9-11
9-11ครับเน็กบ้านแหลมเสิร์ฟมาเข้าซ้ายจากอีกครับจากลากมาล้นโอ้ยโอ
โอ้ ย้
ยครับ
ความยาวของนักกีฬาครับนี่มีการ
เปลี่ยนส่ง
เดมาถึงเฉยแล้วครับโอ้โหลูกนี้ล้นเยอะนะ
11-9
11-9ครับจากเสิร์ฟไหนครับ
9 ครับจากเสิร์ฟ
จากเสิร์ฟมาเข้าขวาเน็กจับหนึ่งยกไปหน้าเน็ตปาดเจ้าติดเกี่ยวจากลั่นเข้ามาโอ
เน็กจับขวาลากมา
ลูกดี
้ยครับ
โอ้โห
โอ้ยครับปาดนึกว่าหายไปแล้วครับ
ครับเข้าสู่
ตกใส่แป้งต่อ9ครับ
12-9
12-9 ครับ
เกมไม่เกมครับเสิร์ฟมาครับเน็กเปิดหัวลากมาเตะล็อกอยู่ครับ
เอาละครับ
เปลี่ยนส่ง
ป๋างัดปากน้ำ
9-12ครับ
9-12
อ๋อครับขออีกสัก2-3แต้มได้มันแน่นอนครับเสิร์ฟออกอีกครับเจ้า
92ครับ
ลูกออก
เน็กครับ
ล็อกไว้ครับเอาเจ้าเน็กต้องล็อกไว้ครับ
นักกีฬาพร้อม12-9
12-9ครับ match point ที่2ของจักรประขามครับเสิร์ฟหักโอ้เน็กตักมาออกนอกสนามแต่ยังชงมาได้เกียร์ยังลงครับมาครับยังล็อกได้นะครับ
โอ้ยังอยู่ครับ
เปลี่ยนส่ง
ยังล็อกอยู่นะครับ
เน็กลูกเสือต้องทำงานนะเอฟ
ต่อ12
9-12ครับเน็กเสิร์ฟมาครับ
โอ้โห
เฮ้ยจากลั่นเป็นนอกคอร์ดจากยกมาจากตีหัวออกครับมา
ลูกนี้จาก ลากขึ้นมา
ลูกออก
ครับ 10-12ครับ
ในชุมแพได้แต้ม
มาครับได้มาอีกหนึ่งแต้ม เรื่อยๆมาเรียงๆแต่แต้ม
นักกีฬาพร้อม
เต็มสนาม
ห่างแค่2แต้มนะครับ
ต่อ 12
10-12 ครับ10-12 ครับเน็กเสิร์ฟเฮ้ยเสิร์ฟดีครับมาครับจากยกมาเฮ้ยเฮ้ย
สองเน็กเสิร์ฟเสิร์ฟนี่โอ้โหเจ้าจับมือ เอ้า
พลาดเองครับเอาครับ 11-12 ครับเอ้ย11-12ครับ
เล็กชุมแพได้แต้ม
11-12ครับ
11-12
เสิร์ฟเจ้าเน็กเฮ้ย
เน็กเสิร์ฟไหนครับเน็กเสิร์ฟโอ
ลูกออ้ก
ยเสียน่าเสียดายครับลูกนี้เสิร์ฟออกไปอีกครับโอ้โห
12-11ครับ
12-11ครับหายใจลดต้นคอแล้วครับ
นักกีฬาพร้อม
Happy birthday to you บอลน้อยบอก
12 ต่อ 11
match point ครั้งที่ 3 ของน้องจักรนะครับ เสิร์ฟไล่เส้นซ้าย เน็กตักหนึ่งยังสวยนะครับ ยกมายังสวย ตีหัวก็ได้นะ มาครับ11-12ครับเฮ้ยเฮ้ยจะแกว่งหรือเปล่าครับ
นักกีฬาพร้อม
มาดูหัวจิตหัวใจของเจ้าจักรนะครับ
11 ต่อ 12
เสิร์ฟปั่นโค้งๆจักรจับสบายสบายยกมา โอ้โหครับ
เห็นเลย
เปลี่ยนส่ง
เขียวฝันฝานนะครับ เน็กหลงทางนะครับ ดักผิดนะครับ
ตะหนัก
พร้อม
match point ครั้งที่ 4 ของน้องจักรบะขามครับ
12 ต่อ 11
12-11 ครับจากเสิร์ฟไหนครับ จากเสิร์ฟไล่เส้นขวา เน็กตักโอ้ยเกมครับ
เกม
เน็กแตกลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับ
มีเสียดายครับเกม
โอ้ครับน้องก็มาไหว้ขอบคุณพี่นะครับขอบคุณที่
18 user ครับขอบพระคุณจริงๆครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคู่เอกนะครับในเหลี่ยม
ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจักรนะครับแล้วก็
เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับกูแม็กชนบท
เจ้าเน็กชุมแพนะครับ
จับคู่กับ
คู่นี้มีโอกาสเจอกันแน่นอนวันที่
พี่วัดซันแบ็กนะครับเจอหนุ่มนายแบบจับคู่กับเจ้าอาร์ม101นะครับ
1 กรกฎาคมครับ
ขออนุญาตตัดคลิปนี้ก่อนนะครับ
คู่ต่อไปครับขอนแก่นโอเคแล้วนะครับหรือวัดซันแบงค์ครับ